สวัสดีครับสมาชิกแฟนเพจสปอร์ตมาเนียวันนี้อยู่กับผมเจสปอร์ตมาเนียเช่นเคยกับการวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันวันละ3คู่ทางหน้าเพจแห่งนี้ครับเดี๋ยวนั้นเจอกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับมาถึงค่ำคืนวันเสาร์แน่นอนคือวันนี้ฟุตบอลเยอะมากนะครับผมก็เลือกเอา3คู่มาฝากกันเช่นเคยครับไปเริ่มที่คู่แรกเวลา 3 ทุ่มครึ่งบุนเดสลีกาเยอรมนีครับแวร์เดอร์เบรเมนอันดับ 8 เปิดบ้านเจอไมนซ์อันดับ 13 เบรเมนมี 39 แต้มครับเกมล่าสุดบุกชนะไบเออร์เลเวอร์คูเซนมา3-1 คืนวันนี้ตัวหลักนะครับดาวิคลาสเซนมิรอสราชิก้ามัคคลูเซ่พร้อมลงล่าตาข่ายครับฝั่งของไมนซ์มี 30 แต้มเกมล่าสุดบุกไปโดนบาเยิร์นอัดยับมา0-6 ครับคืนวันนี้ตัวหลักๆนะครับข้างหน้าอย่างพวกเลวินออสตูนาลีนะครับรวมไปถึงชองมาเตต้าโรบินไคซันก็พร้อมออกสตาร์ทเป็นตัวจริงทุกคนนะครับเกมแรกที่เจอกันไมนซ์เปิดบ้านชนะมา 2-1 ครับคู่นี้ก่อนเกมเบรเมนถูกยกให้เหนือกว่าพอสมควรผมมองว่าเบรเมนกำลังเป็นช่วงฟอร์มขึ้นมากๆนะครับไม่แพ้ใครมา 5 เกมแม้ว่าคอริโอปีซาโรหอกจอมเก๋าจะเจ็บลงไม่ได้แต่ว่ามีรอสราชิก้ามัคครูเซ่ยังทำประตูได้ต่อเนื่องนะครับดูแล้วยังน่าเชียร์ไปที่แวร์เดอร์เบรเมนครับดูแล้วดีพอที่จะเบียดชนะได้อย่างน้อย1ประตูในคืนนี้ครับคู่ต่อมาเวลา 4 ทุ่มตรงพรีเมียร์ลีกอังกฤษคริสตัลพาเลสอันดับ 14 เปิดบ้านเจอฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ทีมบ๊วยพาเลสมี 33 แต้มครับเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับไบรตันมา1-2 ครับคืนวันนี้ 3 แนวรุกเหมือนเดิมนะครับนำโดยวิลฟริดซาฮาอันดรอสทาวเซนและมิชชี่บัตเชอร์ยี่ฝั่งฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ทีมบ๊วยเนี่ยมี 14 แต้มครับเกมล่าสุดบุกแพ้เวสต์แฮมมา3-4 คืนวันนี้อเล็กพริชชาร์ดแล้วก็คาเรนแกรนต์ก็น่าจะเป็นทีเด็ดในแดนหน้าเหมือนเดิมนะครับเกมแรกที่เจอกันพาเลสบุกชนะ 1-0 ครับแน่นอนคู่นี้ก่อนเกมพาเลสถูกยกให้เหนือกว่าเยอะมากครับผมมองว่าการที่พาเลสแพ้คาบ้านให้กับไบรตันเกมล่าสุดในลีกแถมบุกไปแพ้วัตฟอร์ดตกรอบ FA ครับมาทำให้พวกเขาน่าจะเน้นสุดๆกับเกมคืนนี้นะครับกับการมองที่ 3 แต้มในขณะที่ฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์น่าจะถอดใจไปแล้วครับผมว่าวัดใจที่พาเลสดีกว่าครับคืนนี้ดีพอนะครับที่จะชนะแน่1ประตูมีแน่ลุ้นประตูที่2ครับปิดท้ายกันที่เวลา 4 ทุ่มอีก1คู่ในฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษลีดส์ยูไนเต็ดอันดับ 3 เปิดบ้านเจอมิลวอลอันดับ 20 ลีดส์มี 73 แต้มครับเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมา 0-1 คืนวันนี้ตัวหลักๆนะครับมาเตอุสกลิชมิดฟิลด์ชาวโปแลนด์นะครับข้างหน้ามีแพทริกแบมฟอร์ดปาโบเอนันเดสก็พร้อมลงล่าตาข่ายฝั่งมิลวอลเนี่ยมี 37 แต้มครับเกมล่าสุดบุกชนะเบอร์มิงแฮมมาได้ 2-0 นะครับเป็นการหยุดความเลวร้ายที่แพ้ติดๆกันมา 4 เกมครับคืนวันนี้ต้องฝากความหวังไว้ที่ลีเกรกอรีหัวหอกที่ซัดไปแล้ว 8 ประตูนะครับเกมหน้าเสมอกัน 1-1 ที่บ้านมิลวอลครับคู่นี้ก่อนเกมลีดส์ถูกยกให้เหนือกว่าเยอะมากนะครับอย่าลืมว่า ลีดส์เพิ่งแพ้คาบ้านให้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมาเสียหายมากกับการลุ้นเลื่อนชั้นอัตโนมัติ ดังนั้นดูแล้วคืนวันนี้พวกเขาจะกลับมาเน้นสุดๆตั้งแต่นาทีแรกของเกมแล้วจะถล่มมิลวอลได้แน่ครับผมมองว่า1ประตูมีแน่ลุ้นประตูที่2ให้เชียร์ลีดส์ยูไนเต็ดสรุป3ทีมคืนวันนี้ชอบเจ้าถิ่นหมดเลยนะครับแวร์เดอร์เบรเมนคริสตัลพาเลสและลีดส์ยูไนเต็ดครับและเหมือนเดิมนะครับฝากเอาไว้ด้วยสำหรับไลน์แอดของเรา@4ยอดกุมารตามที่ขึ้นนะครับชั้นด้านล่างนี้เลยนะครับขอทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับสวัสดีครับ